สวัสดีครับขอต้อนรับนะครับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่ไปกรดวงชะตาครับด้วยไพ่ยิปซีครับพร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับการปรับนะครับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีพิจิก นะครับก็หรือตั้งแต่วันที่นะครับ24 ตุลาคมนะครับจนถึงวันที่ 22 นะครับพฤศจิกายนนะครับถ้าท่านใดที่เกิดในช่วงนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงเกณฑ์ชะตา ของราศีพิจิกอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาดูกันซิครับว่าดวงชะตาของ คนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเดือนหน้าที่จะถึงนี้จะมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเดี๋ยวครูณัฏฐ์ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของคนในราศีพิจิกนะครับในการสลับไพ่เลือกไพ่นะครับ คุณอธิษฐานเลือกไพ่ก่อนนะครับนะครับเราจะคุยกันนะครับใน4นะครับ4ข้อนะครับ4หัวเรื่องนะครับก็คือการงานนะครับ การเงินนะครับแล้วก็ สุขภาพแล้วก็ความรักนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ครับแล้วก็ฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเกณฑ์ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพิจิกเนี่ย ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับมีอะไรที่ดีบ้าง หรือว่าต้องระวังอะไรบ้างนะครับหรือว่าจะเฮงจะปังในเรื่องของอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลย นะครับ นะเริ่มจากเรื่องของการงานก่อนเลยนะครับการงานของ คนที่เกิดในราศีพิจิกต่อว่าการงานนะครับถ้าท่านที่ทำงานประจำอยู่นะครับไม่ต่อว่ามั่นคงอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับอาจจะมีเรื่องเยอะครับกับเรื่องของการงานนะครับไม่รู้มีงานด่วนงานเร่งหรือเปล่าสำหรับท่านที่ ทำงานประจำอยู่นะครับทำให้ต้องรีบต้องเร่ง นะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับระวังการกระทบกระทั่งกันนะครับการมีปัญหากันนะครับในเรื่อง การทำงานการมีปัญหากับคนรอบข้างได้มีปัญหากับคนรอบตัวเรา ในแวดวงของการทำงานได้เช่นกันนะครับต้องแต่ว่ายังต้องระวังอยู่เช่นกันและที่สำคัญนะครับ เรื่องของการงานนะครับยังต้องระวังนะครับการถูกเอาเปรียบถูกโกงถูกหักหลัง ในเรื่องของอาชีพการงานด้วยอันนี้ต้องระวังเอาไว้เลยนะครับกับ ราศีพิจิก นะครับการงานแล้วคราวนี้การเงินบ้างดูสิครับการเงินเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับราศีพิจิก การเงินตอบว่ายังดีอยู่นะครับแต่ก็จะมาจากการงานนะครับคือ ยังไม่ได้มาเรื่องของโชคลาภนะครับเพียงว่าทำงานเยอะก็จะได้ตังค์เยอะก็แสดงว่ายังสัมพันธ์กับการงานอยู่นะครับเพราะว่าดูแล้วชาวราศีพิจิกยังเป็นคนขยันอยู่ในช่วงกุมภาพันธ์นี้ยังขยันยังมีไฟเยอะยัง active อยู่ก็จะทำงานเยอะนะก็จะทำให้ รายได้นะครับกลับมาเยอะนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ การเงินนะครับที่โดดเด่นของราศีพิจิกก็คือการเงินที่มาจากเด็ก นะหรือคนที่อายุน้อยกว่าอันนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับที่ ทำงานนะครับเกี่ยวกับเด็กนะครับ หรือเกี่ยวกับข้องกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงอันนี้อาจจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ นะในช่วงนี้นะครับและ การงานแล้วการเงินแล้วมาดูสุขภาพกันบ้าง นะครับถ้าด้านสุขภาพนะครับของคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับยังต้องเตือนว่านะครับยังต้องนะครับให้ระวังนะครับระวังอยู่ นะครับราศีพิจิกนะครับนะครับระวังในเรื่องของ ข้อขาข้อเข่า นะครับอันนี้ยังต้องระวังอยู่อาจจะมีการปวดได้นะครับปวดขาปวดเข่านะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องเกี่ยวกับระบบความดันและก็ระบบ การหายใจ นะครับปอดหลอดลมอันนี้ยังต้องระวังอยู่เช่นกันนะครับก็จะมีปัญหา กวนใจนะครับกับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ความรักกันบ้าง ดูครับว่าความรักเป็นไงบ้างสำหรับหนุ่มสาวชาวราศีพิจิกนะครับถ้า ท่านที่ยังโสดอยู่ตอบข่าวดีไว้ก่อนเลยบอกข่าวดีไงก่อนเลยนะครับจะมีเกณฑ์เจอคนถูกใจ นะครับเจอคนถูกใจนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยแต่เพียงแต่ว่า ชาวราศีพิจิกจะเลือกหรือไม่เลือกก็อีกแบบหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งเพราะดูแล้วชาวราศีพิจิกน่าจะชอบคนยากน่าจะรักคนยากอยู่นะครับแต่คุณณัฏฐ์คิดว่าถ้าท่านที่โสดอยู่นะครับจะมี เรื่องของความรักเข้ามานะครับแต่ว่าถ้า ท่านที่มีแฟนแล้ว ก็ในเดือน กุมภาพันธ์นี้จากที่ไม่เคยหวาน นะก็อาจจะมีเรื่องกุ๊กกิ๊กเรื่องหวานแหววเข้ามาเพิ่มเติมในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นช่วงของวันวาเลนไทน์พอดีหรือเปล่า นะครับอาจจะ ได้ของฝันก็ได้หรือว่าพาไปกินข้าวไปกินเลี้ยงกันนะก็ทำให้ความรักมีความหวานชื่นมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นดวงชะตาครับของคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ แล้วก็ในคนก็ฝากกด Subscribe ครับกดไลค์และกดแชร์ด้วยให้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ครับกับคลิปของครูณัฏฐ์ในคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ